สวัสดีครับพี่น้องครับพบพ้อกันกับผมพายุเขยภูไทเขาวง คือเก่าเหมือนเดิมนะครับมื้อนี้พบพ้อกันตอนเช้าๆพี่น้อง พบพ้อกันตอนเช้าๆหลังจากที่ฝนตกมื้อวานนี้นะครับ มื้อนี้ก็มาคือเก่าครับ ล่ามควาย เออ เฟืองถูก น้ำต้นข้าวถูกน้ำ ฝนก็อ่อนเนาะครับเริ่มอ่อน ควายก็เล็มกินดีนะครับเต็มปากเต็มคำนะครับ มื้อนี้ก็บรรยากาศตอนเช้าๆประมาณเกือบๆเจ็ดโมงนะครับ อ่าก็ยังเป็นครึมๆเนาะพี่น้องเป็นฟ้าครึ้มนะครับฟ้าครึ้ม บ่ฮู้ว่าฝนสิตกลงมาอีกบ่นะครับ อ่าฝนตกลงมาก็มื้อวานนี้ก็บ่แรงดอกพี่น้องแต่ว่าก็พอซุ่มๆเนาะ พอซุ่มๆก็ เฮ็ดให้ เอ่อหญ้า โป่งขึ้นอยู่ดอก จักเล็กจักน้อยนะครับ แล้วก็ต้นข้าวเฟืองก็อ่อนๆนะครับควายก็ กินกินดีนะครับ ข้อดีของการเลี้ยงควายนี่ล่ะครับพี่น้องการเล็มหญ้าการกินบ่ว่าสิเป็นต้นข้าวบ่ว่าสิเป็นเฟือง อ่าถ้างัวนี่บ่กินเด้พี่น้องบ่เล็มนะครับบ่เล็ม ถ้าควายนี่ครับปล่อยเข้าหม้องใดนี่คือ ว่ามันเครื่องตัดหญ้านะครับการเล็มของเพิ่นนะครับนี่ล่ะข้อดีนะครับแต่ว่า เอ่อ ต้องมีน้ำเนาะพี่น้องเนาะต้องมีน้ำให้เพิ่นนอนให้เพิ่นแมบเข้าร่มนี่ล่ะเออหม้องอ่าที่ควาย อ่า ต้องมีนะครับมีร่มให้อยู่ยามกลางวันนะครับมีน้ำให้นอนนะครับ อ่ามักน้ำบ่ค่อยสู้แดดปานใดนะครับ จักหน่อยเราก็สิเอาเข้าร่มนะครับพี่น้องนี่คือภาพบรรยากาศตอนเช้าๆของเราเนาะ พี่น้องบรรยากาศของ วิถีของคนเลี้ยงควายนะครับพี่น้อง ล่ามไว้ ล่ามไว้มีหม้องล่าม ยามมื้อแลงก็กินเฟืองกินหญ้าอ่าที่เราปลูกไว้ นะครับนี่คือ ความ อ่า ความสามารถของควายคือสามารถเล็มหญ้า ให้เกลี้ยงได้นะครับนี่คือ ข้อดีเนาะพี่น้องเนาะ เล็มว่ามันเครื่องตัดหญ้าโลดล่ะพี่น้องคันมีควายนี่คือ นาทุ่งนั้นน่ะแปลนเลยนะครับบ่ว่าสิเป็นคันแท อ่าบ่ว่าสิเป็นไร่นาเบิ่งแหน่ครับพี่น้องแต่ก่อนต้นข้าวเฟืองนะครับเฟืองที่เพิ่น เกี่ยวใส่รถเกี่ยวแล้วมัน อันนี้ นะ เบิ่งพี่น้องนี่ทั้งคันแททั้งหยังนี่ เกลี้ยงตับเลยนะครับพี่น้องนี่คือภาพบรรยากาศของวิถีของคนเลี้ยงควายเนาะพี่น้องเนาะก็ พอๆกันมื้อละสี่นาทีห้านาทีเอ่อพ้อกันซุมื้อนะครับพี่น้องขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อที่เข้ามารับชมกดแชร์กดไลค์ให้แหน่เออ อ่าคอมเมนต์มา ให้กำลังใจพูดคุยทักทายกันได้เด้อพี่น้องเด้อบ่ว่าสิอยู่จังหวัดใดอยู่หม้องใดก็ขอให้ อ่ามีความสุขสู่งานต่อไปเนาะพี่น้องเนาะก็ให้กำลังใจพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย อ่าถึงราคามันสิตกต่ำแหน่ก็ อ่าสู้ต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ อ่าสู้ต่อไปราคายางราคามันราคาอ้อยเพิ่นขึ้นแล้วจักหน่อยราคาควายเฮาสิบ่ขึ้นอยู่บ่เนาะพี่น้องเนาะอ่าก็ให้สู้ๆต่อไปสู้ๆกันไปนะครับพี่น้องสู้สู้และก็สู้เนาะพี่น้องเนาะเอาคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้ผมพายุเขยภูไทขอกล่าวคำว่าขอบคุณและก็สวัสดีครับพี่น้องครับ